หมวดอาหารตามสั่งกะเพราหมูกรอบไม่ใส่กะเพราไม่ใส่ผักไม่ใส่หมู
ไม่ต้องแดกมั้ง
ไม่แดก
เอาถามอีกรอบหนึ่งอะไรพออะไร
เอากะเพราหมูกับ
เป็นพ่อค้ารำคาญมากเลยอย่างนี้ไปละไปละ
กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผัก
กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผักกะเพราปลาหมึกไม่ใส่พริก
กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผักกะเพราปลาหมึกไม่ใส่พริกกะเพราปลาหมึกไม่ใส่ปลาหมึก
แล้วสั่งกะเพรา
ไปโดน
กะเพราหมูสับไม่ใส่ผัก
เอาหมูสับ ตัวสับเยอะ
กะเพราหมูสับไม่ใส่
หมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผักกะเพราปลาหมึกไม่ใส่พริกกะเพราไก่ไม่ใส่ผัก
กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผักกะเพราปลาหมึกไม่ใส่พริกกะเพราไก่ไม่ใส่ผักไข่เจียวหมูสับ
กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผักกะเพราปลาหมึกไม่ใส่พริกกะเพราไก่ไม่ใส่ผักข้าวไข่เจียว
โดนแล้วโดนแล้ว
ไข่เจียวหมูสับ กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผัก
ใส่ในหมูหน่อย
ใส่ในหมูหน่อยใส่ในหมูหน่อยยืน
กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผักกะเพราหมึกไม่ใส่พริกกะเพราไก่ไม่ใส่ผักไข่เจียวหมูสับกุ้งคั่วเกลือกุ้งคั่วเกลือ
กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผักกะเพราปลาหมึกไม่ใส่พริกกะเพราไก่ไม่ใส่ผักไข่เจียวหมูสับกุ้งคั่วเกลือข้าวหมูกรอบผัดพริกเผา
กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผักกะเพราหมึกไม่ใส่พริกมึงกินกะเพราเลยนะ กะเพราไก่อะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กะเพราไก่ก็ไม่ใส่ผักไง เจียวหมูสับกุ้งคั่วเกลือ
เปิดไม่ได้
ลืม
กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผักกะเพราปลาหมึกไม่ใส่พริกกะเพราไก่ไม่ใส่ผักเจียวหมูสับกุ้งคั่วเกลืออะไรอะไรแล้วมันถอยวะอะไรนะ
บอกเดี๋ยวบอก
เอาใหม่ เริ่มใหม่
กะเพราไก่ไม่ใส่พริก กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผักกะเพราหมึกไม่ใส่พริกกะเพราไก่ไม่ใส่ผักไอ้ใส่พริก
โดน
กะเพราหมูกรอบไม่ใส่ผักกะเพราหมึกไม่ใส่พริกกะเพราไก่ไม่ใส่ผักไข่เจียวหมูสับ กุ้งแล้วมันหอย
ไม่พูดผิดไปแล้ว
เก่งเหลือเกิน
หมดเวลายังใกล้แล้วใกล้แล้ว
หมดเวลาแล้วเนี่ย
หมดเวลาแล้ว
ตายไหนอ่ะ
ตายแล้ว
ตายไหน
ตายแล้ว
โอ้โหเล่นไปทีเดียว